สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่โลกของเอลนะครับ วันนี้ก็นะฮะก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Zone4 Extreme นะครับหรือว่า Zone4 EX นะครับซึ่งผมนั้นไม่ได้อัปเดตข่าวสารมานานมาก ก็ไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย ไม่ได้แบบว่าอัปเดตหรือว่าอะไรให้ฟังนอกจากแบบในแฟนเพจตัวเองในการ live stream ในแฟนเพจนี้เท่านั้นผมถึงจะบอกว่าแบบมันเป็นมาอย่างไงแล้วก็ให้ทุกๆคนน่ะไปติดตามแฟนเพจของตัวเกมเองนะครับเพราะว่าผมอ่ะแบบมันยัง confirm ไม่ได้มันยังการันตีไม่ได้อะว่าแบบมันจะมาเมื่อไหร่ยังไง แต่ว่าวันนี้นะครับณวันนี้นะครับนะมีการอัปเดตแบบใหญ่ๆเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งเขาประกาศล่วงหน้ามานานแล้วแหละนะแต่เขาเพิ่งมาแบบเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าวันนี้นะครับก็คือการลงทะเบียนล่วงหน้านั้น มันมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ดู ซึ่งเนี่ยเขาเปิดการลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวผมไปดู แฟนเพจ Zone4 EX เลยนะครับผมนี่ Zone4 Extreme นะครับนี่คือ Zone4 Extreme นี่คือแฟนเพจZone4 เซิร์ฟแท้นะครับ Zone4 EX นะครับก็วันนี้นะครับเขาได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ เห็นไหมเขาได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้ว กดลงทะเบียนล่วงหน้ารับไอเทมสุดแรงนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับ ก็ทุกคนจะสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 พฤษภาคมไอ้ที่ผมเห็นรูปแล้วผมปั่นแอดมินบอกว่าแอดมินวันนี้เปิดลงทะเบียนล่วงหน้า <laughs> เอาใจช่วยแอดมินด้วย ซึ่งยอดตอนนี้นะครับผมเขาเพิ่งแบบโพสต์ไป1ชั่วโมงเนี่ยยอดลงทะเบียนล่วงหน้าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ประมาณ 3,000 คนแล้วประมาณ 3,000 เกือบ 3,000 คนนี่แหละ 2,900 3,000 คนครับซึ่งมันเยอะมากนะผมบอกเลยว่ามันเยอะมากนะครับการลงทะเบียนล่วงหน้าตอนนี้มันเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันเลยนี่นะครับการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ ก็ตอนนี้นี่ไงลงทะเบียนล่วงหน้าไป 2,969 คนแล้วนะต้องบอกว่าเยอะมากต้องบอกว่าเยอะมาก ซึ่งอาจจะมองว่าแบบบางคนอาจสมัคร ID 2 ID ก็แล้วแต่แต่ว่า 2,900 คนอ่ะคนเล่นอ่ะมันทะลุ 1,000 คนอยู่แล้วสำหรับผมมันน่าจะทะลุ 1,000 มันเกินอ่ะ 1,000 1,500 บวกๆอยู่แล้วซึ่งหลายๆคนอาจจะสมัคร ID 1 2 ID อันนี้ก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ ID EX ผมสมัครสมาชิก EX ก่อนเลยผมไม่ได้สมัครสมาชิก EX นะเนี่ยผมเลือกเกมเป็นเกม Zone4 นะ ใส่เบอร์ศัพท์ผมใส่เบอร์โทรศัพท์เลยฉันไม่ใช่ ส่ง SMS OTP ไปเลยนะครับใส่รหัส OTP ในมือถือก่อนสักครู่ เฮ้ยมือถือกูอยู่ไหนอะ เอ้า โอ้โห อย่าบอกนะผมเอามือถือลงไปข้างล่างจบแล้วแป๊บนึงผมไปเอามือถือก่อนขอโทษที โอเคขอโทษทีนะครับผมก็มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็วๆเลยวิ่งลงไปเอาแบบหอบเหมือนหมาเลยนะไปแล้วครับต่อไปครับ นี่นะครับคือรหัส OTP ผม EXID ID เดียวกับเกมได้ทุกเกมโอเคผมสมัครเลย หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนผมใส่จริงเลยนะเดี๋ยวผมให้น้องก้าเขาเบอร์เอาไว้ เราก็ใส่ไปเลยนี่ไงรหัสผ่านผมเอาเป็น ยาวอยู่ยาวอยู่ แต่ผมจะให้น้องก้าเบอร์ไว้นะครับผมจะให้น้องก้าเบอร์ไว้ให้ ผมจะให้น้องก้าเบอร์ไว้ให้ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะแบบ มันจะไม่ดีมันจะไม่ดี อีเมล อีเมลเหรอ อีเมลผมใช้เป็นอีเมลผมเนี่ยแหละ อีเมลผม ชื่อจริง ผมชื่อสุทธิพงษ์วันที ใส่ชื่อจริง วันเกิด เดี๋ยวผมให้น้องก้า ผมเกิดวันที่ 24 พฤษภาคม เดี๋ยวผมให้น้องก้าเบลอไว้ให้ ไอ้พวกนี้นะครับ มันเป็นข้อมูลส่วนตัวเนาะ ก็เพศชายผมอยากให้น้องก้าเบลอไว้ให้นะครับ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไข แล้วก็สมัครเล่นเกม เรียบร้อย ผมสมัครเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย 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 เรียบร้อยแล้วนะครับผมสมัครเรียบร้อยแล้ว ยืนยันข้อมูล เบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัตรประชาชน อีเมล อะไรต่างๆ โอเค เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็น ID หลักผมเลยนะ ซึ่งเวลามันมีปัญหาอะไรเห็นปะเรียบร้อยผมเสร็จแล้ว ผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้านี้เปิดได้อยู่นะครับผม หน้านี้เปิดได้อยู่ ผมสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือผมอะลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อให้ผมสมัคร ID ของ Extreme แล้ว เราก็เข้าสู่ระบบ Extreme เลย แล้วก็ อีเมลยังไม่ได้ยืนยัน เดี๋ยวเราค่อยไปยืนยันในอีเมลเนาะ อันนี้ก่อนเลย นี่ไงผมมีแล้ว เรียบร้อย ผมสมัครลงทะเบียนล่วงหน้าของ Zone4 เรียบร้อยแล้ว ข้อมูลส่วนตัวผมด่วน ข้อมูลส่วนตัวแก้ไข ข้อมูลส่วนตัวไม่มีอะไรแล้ว ไม่มี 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 ไม่มีอะไรที่ต้องแก้ไขแล้ว เดี๋ยวไปดูหน้าหลักก่อน ก็จริงๆอ่ะ ค่ายนี้เป็นค่าย Electric เฮ้ย Electronic Extreme ไอ้ชิบหาย อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ขออภัยนะครับหยาบด้วย ก็เรียบร้อยผมลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้ว เราก็ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่ผมไปเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ เพื่อความชัวร์ เพื่อแบบไอ้เหี้ยแม่งมั่วทรง 3,000 แล้วอ่ะ แป๊บเดียว 3,000 นะทุกคน แป๊บเดียวเอง ผ่านไปไม่กี่นาทีเอง ผมทำคลิปไม่กี่นาทีเอง แป๊บเดียว 3,000 แล้ว ลงทะเบียนล่วงหน้าสำเร็จ นี่ไงเรียบร้อย confirm เรียบร้อย ผมลงทะเบียนล่วงหน้าสำเร็จแล้ว จบ จบครับ ผมลงทะเบียนล่วงหน้าสำเร็จแล้ว ซึ่งเรานั้นจะสมัคร ID 2 ID 3 เอาไว้เผื่อเราแบบว่าเอาไว้ฟาร์มของ เอาไว้ฟาร์ม M ทุกคนรู้ดีในการเล่น Zone4 อ่ะ ทุกคนจะมีแบบว่า ID 1 ID 2 อยู่แล้วนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคน แต่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนนั้นสมัครเป็นอีเมลจริง ข้อมูลจริงของทุกคนนะ ผมแนะนำว่าให้เป็นแบบนี้ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ เวลามันมีปัญหาหรือว่ามันมีอะไรในการแจ้ง มันมีอะไรต่างๆอ่ะ เราจะแบบแจ้งได้ยากมาก และแบบบางทีเราไม่ได้มีข้อมูลของ ID อ่ะ ก็เป็นการแบบเวลาเราจะแจ้งแฮ็กแจ้งแบนแจ้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะยาก เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนอ่ะใช้ข้อมูลจริงของทุกคนนะครับ แล้วก็วิธีการสมัครลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งแฟนเพจเกมเอาไว้นะครับ ผมจะทิ้งแฟนเพจเกมไว้ใต้ description แล้วผมจะทิ้งไว้ให้ทุกคนก็เข้ามาหน้าแฟนเพจเกมได้เลย แล้วก็ดูโพสต์เนี่ยโพสต์เมื่อ1ชั่วโมงที่แล้ว หรือว่าใครที่มาดูย้อนหลังก็มาดูโพสต์การสมัครเดี๋ยวผมแปะให้ด้วยเลยอันเนี้ยเดี๋ยวผมแปะให้ด้วยเลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้เลยการลงทะเบียนล่วงหน้าเดี๋ยวผมแปะไว้ให้ด้วยเลย ทุกคนจะได้แบบว่าโอเคลงทะเบียนล่วงหน้า แต่มันถ้าใครมาดูหลังวันที่ 16 พฤษภาคมอ่ะจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็ภายในวันที่ 16 พฤษภาคมอีก 26 วันเนี่ยได้อีก 26 วันไม่งั้นแหละมันจะหมดเขตการลงทะเบียนล่วงหน้านะ ก็อยากให้ทุกคนนั้นมาสมัครลงทะเบียนล่วงหน้าเพราะไอเทมที่ได้อ่ะดูดิชุดขาวชุดแม่วัวถาวร ผมเชื่อว่ามันจะเป็นไอเทม rare มันจะเป็นไอเทม rare ในเกมที่แบบไอ้เหี้ยคนแรกๆเท่านั้นนะที่จะได้อะแล้วก็จะได้อันนี้ บอสอันนี้ซึ่งมันสำคัญนะในการลงดันช่วงแรกๆอ่ะแล้วก็หัวใจนาฬิกาบัตรดันเนี่ยสำคัญมากๆคือบัตรดันสำหรับผมอ่ะซึ่งมันแบบมันได้ฟรีอ่ะเอาง่ายๆแค่คุณกดลงทะเบียนล่วงหน้าคุณก็ได้ฟรีนะผมให้ดูนะครับกดลงทะเบียนล่วงหน้าตกลงโอเคนะครับ การกลับมายิ่งใหญ่ของ Zone4 Extreme การต่อสู้ร้อนระอุประกาศศักดาต่อสู้ลงทะเบียนล่วงหน้าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแจกไอเทมมากมายพร้อมบวกกันสั่งตอนเกมเปิดได้เลยนะครับก็ ต้องบอกว่ามันคือเซิร์ฟแท้นะผมบอกไว้ก่อนว่ามันคือเซิร์ฟแท้นะครับใครที่มาดูก็อาจจะมองว่าแบบเซิร์ฟแท้หรือเปล่าพี่ใช่ครับมันคือเซิร์ฟแท้ผมก็ได้ลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้วนี่ไงรายละเอียดไอเทมที่เขา ให้มานะครับเป็นไอเทมที่ถ้าคุณลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วคุณจะได้ไอเทมนี้นะครับแล้วก็ผมจะพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงผมจะพูดเพิ่มเติมอีกสักครู่นึงนะผมรีให้ดูว่าตอนนี้กี่คนละรีแป๊บเดียวเนี่ยเพิ่ม30คนอ่ะผ่านไปไม่กี่นาทีเองเพิ่มไปแล้ว30คนนะครับก็เยอะมากการลงทะเบียนล่วงหน้าเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าคุณกลัวไม่มีคนเล่นอ่ะผมเชื่อว่ามีคนเล่นแน่นอนนะแล้วก็วันที่23เนี่ยอีก3วันอีกวันที่23เนี่ยนะผมก็จะเดินทางไป งานเปิดตัวเกมนะครับก็หวังว่าทุกคนจะรอดูแล้วรอติดตามผมละกันในงานนะผมอาจจะแบบ live stream ให้ดูนะครับในงานหรือว่าอาจจะดูการ stream สดทางแฟนเพจเกมก็ได้นะครับผมอาจจะพูดแบบไวไปหน่อยแต่ว่าผมว่าทุกคนต้องเข้าใจแน่ๆนะครับซึ่งผมแนะนำมากๆว่าให้ทุกคนมาลงทะเบียนล่วงหน้าแต่ถ้าทุกคนถามว่าวันเกมจริงเปิดวันไหนเกมจะเปิดวันไหนเปิดOBT วันไหนเปิดจริงวันไหนอะไรอย่างเงี้ย closed beta วันไหนผมก็ยังบอกไม่ได้นะครับซึ่งแฟนเพจเกมหรือว่าทางทีมงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้บอกวันที่ที่แน่นอนได้แต่เขาเปิดลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็ถือว่าเป็นการตอบรับที่ดีนะครับว่าเอ้ยเกมมึงมาเปิดจริงแน่นอนอ่ะเขาให้ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วเขาอัปเดตหน้าแฟนเพจตลอดเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าเขาแอปเฮ้ยไม่ใช่แอปอัปเดตหน้าแฟนเพจตลอดไหมเขาอัปเดตหน้าแฟนเพจตลอดเห็นปะเห็นไหมเขาอัปเดตหน้าแฟนเพจตลอดแล้วก็มีกิจกรรมต่างๆเห็นปะ500 บาทเนี่ยเราแค่ร่วมกิจกรรมเราลุ้นรับรางวัลละ500 บาท 1,000 บาทซึ่งผมอ่ะไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับเพราะว่าผมช่วงนี้ผมเตรียมตัวทำหลายๆอย่างนะอันนั้นเห็นปะนะขอบคุณสตรีมเมอร์ท่านหนึ่งเนี่ยเห็นปะเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมของทางแฟนเพจ Zone4 ซึ่งเขาอัปเดตตลอดนะครับทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยเขาหายไปเลยอะไรยังไงก็มาดูที่หน้าแฟนเพจเอาซึ่งผมจะแปะลิงก์แฟนเพจไว้ด้วยแล้วก็จะแปะลิงก์เนี่ยลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ด้วยผมแนะนำว่าทุกคนต้องลงทะเบียนใครที่อยากเล่น Zone4 ตอนนี้ผู้ติดตามผมใน YouTube กี่คนที่มาดูคุณต้องลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็ฝากด้วยสำหรับ Zone4 Extreme นะครับถามว่าผมไปเล่นไหมผมทำคลิปขนาดนี้ผมประกาศทางไหนผมเล่นแน่นอนไม่ต้องห่วงแล้วก็ใครที่อยากเจอกันในงานเกมหรือว่า อยากเจอกันในเกมก็รอติดตามชมนะครับเจอกันในงานเกมนี้ก็หมายถึงดูไลฟ์สดนะเขาจะเชิญเฉพาะคนที่เขาถูกเชิญไปแต่ว่าคนปกติทั่วไปเขาที่เขาไม่ได้เชิญไม่น่าเข้าไปได้อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาเชิญใครบ้างซึ่งผมก็ไม่รู้นะบอกไว้ก่อนผมก็ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวเจอกันนะครับผมก็วันนี้ก็ฝากเรื่องการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ด้วยนะทุกคนผมฝากด้วยว่าทุกคนต้องลงซึ่งผมแบบอาจจะมามองว่าโปรโมทหรือว่าอะไรแต่ผมอยากให้ทุกคนลงเพื่อตัวพวกคุณเองเว้ยมันไม่ใช่ตัวผมด้วยมันเชื่อเพื่อตัวพวกคุณเองเนี่ยได้บัตรดันฟรี ได้ชุดวัวถาวรอ่ะผมคิดว่าเป็นคุ้มแล้วนะครับช่วงแรกๆเราอาจจะไม่ต้องเติมเยอะเลยก็ได้นะครับเราอาจจะเวลได้นะครับแต่ว่าถามว่าคนที่เติมมันมีไหมมันก็มีนะครับถามว่าคนที่ไม่เติมมีไหมมันก็มีเพราะฉะนั้นเกม Zone4 1เป็นเกมที่สามารถแลกเปลี่ยนได้เทรดได้ผมอยากจะบอกว่า มันสามารถหารายได้ได้ <laughs> แค่นี้แหละเกม Zone4 เพราะฉะนั้นเขามาเปิดเซิร์ฟแท้แล้วก็เซิร์ฟมันมาเปิดแล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาเล่นกันมาเล่นด้วยกันมาร่วมสนุกด้วยกันนะอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้าด้วยนะครับผมจะแปะลิงก์ทุกอย่างไว้ใต้ description นี้สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับการประกาศของเกมก็ถ้ามีอัปเดตอะไรที่ใหญ่ๆสำคัญสำคัญผมจะมาทำคลิปให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เกมเปิดเดี๋ยวเจอกัน live stream ทั้งคลิปใน YouTube ผมจะลงแบบเต็มที่ให้ทุกคนแบบเบื่อกันเลยซึ่งช่วงนี้ผมไม่ได้ลงเพราะว่าผมรอตัวเกมด้วยหลายๆอย่างผมอ่ะจะทำ vlog ไปงานเกมด้วยเพราะฉะนั้นรอติดตามชมนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ ไปแล้วอย่าลืมลงทะเบียนล่วงหน้ากันนะได้ไอเทมด้วยห้ามลืม